สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ คนปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าปฏิบัติธรรมจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ต่อให้ยังไม่บรรลุธรรมนะคะ แต่จะไม่กลัวตาย แล้วก็จะไม่ร้องขอต่อชะตาชีวิตด้วยว่าขอให้ข้าพเจ้าอยู่เท่านั้นเท่านี้มีอายุยืนยาวหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคือร่างกายหรือการอยู่ในชีวิตเนี่ยมันเป็นภาระนะคะ แต่ว่าไม่ได้รังเกียจนะ เข้าใจทุกข์นะคะ เข้าใจทุกข์แล้วก็ ยังคงแสวงหาประโยชน์จากทุกข์นั้นได้ด้วย แสวงหาประโยชน์จากทุกข์เป็นด้วยการเห็นไตรลักษณ์ สร้างปัญญาให้กับจิตใจอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อเห็นสัจธรรมตอกย้ำสัจธรรมตามความเป็นจริงให้จิตไปเรื่อยๆ ในตรงนั้นมันก็ยังได้กำไรอยู่ พูดในมุมมองของการปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนเราปฏิบัติธรรมไม่เป็นเนี่ยนะคะ จะอยู่กับทุกข์ได้ยากมากนะคะ แล้วมันอยากตายอย่างเดียวนะคะ อยากตายอย่างเดียว อยากให้มันหมดไปจบๆไปลืม ไม่ต้องลืมตาตื่นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละ แต่ว่าอันนั้นน่ะก็คือเขาเรียกว่าอันนั้นก็คือผู้ที่ยังไม่รู้จักธรรมะนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเรายังโชคดีนะ เรายังปฏิบัติธรรมเป็นเรายังแบบว่าเข้าใจนะ ให้ทุกนี้มันตอกย้ำการไม่อยากเกิดแล้วของเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา มีทุกข์มาแล้วกระตุ้นเตือนปฏิบัตินะ มีสตินะกำหนดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิปัสสนากรรมฐานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละมันจะทำให้มันเป็นแรงเชื้อเพลิง เพราะว่าความสุขสบายมันไม่กระตุ้นดีเท่าความทุกข์นะคะ ความทุกข์เนี่ยมันกระตุ้นดีนะคะเนี่ยมันกระตุ้นจนบางทีเราบางคนบรรลุธรรมอย่างเงี้ยจะขอบคุณทุกข์มากเลยนะคะ บางคนทุกข์แต่ละคนการบ้านไม่เหมือนกันนะ อย่าดูถูกทุกข์ของใคร ว่าเอ้ยทุกข์ของเธอแค่นี้เองเหรอ ของฉันนี่เจอเท่านี้เท่านี้อัตราตัวตนใหม่เนี่ยนะคะ ว่าของเราดีกว่านะไออัตราตัวตนอะนะคะ ความสำคัญเนี่ยนะคะ มันจะมีเย่อหยิ่งด้วยความที่อวดดีเก่งกว่าเขา หรือว่าอัตตามานะว่าตัวเองเสมอเขา อัตตามานะว่าตัวเองด้อยกว่าเขาก็มีนะคะ คือมันสำคัญผิด มันคืออัตตาตัวตน คือตัวตนมันมีหลายแบบอะนะคะ ตัวตนดีกว่าเขา ตัวตนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องคิดไม่ต้องเปรียบเทียบอะพูดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องเปรียบเทียบ หรือเปรียบเทียบมาแล้วให้จิตรู้ว่าตัวเองกำลังเกิดความเปรียบเทียบ ให้การเปรียบเทียบนั้นเป็นแค่ภาวะปรุงแต่งของจิต อย่าเอาเราเข้าไปเป็นนะคะ เนี่ยตรงนี้สติต้องทัน ถ้าสติทันปุ๊บเนี่ยสติจะแยกจิตออกมาเป็นผู้รู้ แต่ไม่เป็นผู้เข้าไปเป็นนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะต้องฝึกนะคะ ต้องฝึก นะคะ ถ้าเกิดคนเราปฏิบัติธรรมมาจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วจะพร้อมตายนะ พร้อมตาย แต่ว่าขอตายอย่างสงบนะ <laughs> ขอตายอย่างสงบนะอย่างพี่มิ้นเนี่ยบ้านพี่มิ้นน่ะนะคะคือต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นดวงชะตาจะเป็นเคราะห์จะเป็นวิบากอะไรต่างๆนานาเนี่ยเฉียดตายกันมาโดยเฉพาะพี่มิ้น คือลูกสาว4คนเนาะแล้วก็ลูกชาย5คนเนี่ยโอ้โหแบบเจอโรคกันทั้งหมดเลยนะคะน้องชายคนเล็กก็เป็นเรื่องของหัวใจอะไรเงี้ยนะคะต้องกินยาขยายเส้นเลือดหัวใจนะคะก็คือมาจากนอนไม่พอเนี่ยแหละนะคะนอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอจากตอนที่เขาเคยทำงานประจำนะคะอันนี้น้องชายคนเล็กของพี่มิ้นกับพี่สาวนะคะอย่างคุณเคสอย่างเงี้ยก็เป็นสโตรกกันนะคะเป็นสโตรกแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนด้วย นะคะแล้วก็พี่สาวคนที่2นี่โอ้โหเป็นโรคไฟโบเลยโรคหายากนะคะโรคผลิตความเจ็บปวดโรคอะไรต่างๆนานาและเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วด้วย พี่สาวคนที่4ก็เกิดนั่นนะก็มีภาวะลิ่มเลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนะคะมันคืออะไรกันเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างของพี่มิ้นเนี่ยนะคะปีที่แล้วเนี่ย มันมีอยู่3ครั้งเลยนะที่แบบเราเฉียดตายเรารู้เลยคือเรารู้จากจิตที่เรากำหนดสติเวลาที่เราก่อนจะนอนอะเรารู้เลยนะว่าจิต มันกำลังจะเคลื่อนตัวออกหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นภาวะที่เฮ้ยเราดาวไปเรื่อยๆนะคะมีครั้งหนึ่งที่หัวใจอยู่ดีนั่งอยู่เฉยๆขึ้นไป150กว่าหรืออะไรแบบคือมันดาวแล้วอะคือมันล่วงล่วงล่วงแล้วอะนะคะดีที่ได้ยาคุมชีพจรทันแล้วก็ดีที่มันตอบสนองกับยาได้อะแต่เรารู้เลยว่าเอ้ยมันล่วงไปเรื่อยๆทุกๆอย่างมันค่อยๆจางหายจากการรับรู้ของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นก็คือครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งก็คือ ที่เป็นภาวะเส้นเลือดในสมองนะคะของพี่มินนะของพี่มินนะคะแต่เล่าหมดไม่ไหวของพี่สาวของอะไรอันนั้นก็คือมันก็คือค่อยๆดับรู้ทุกอย่างมันค่อยๆปึ้งค่อยๆดับไม่ใช่ปึ้งปึ้งมันคือสว่างแต่มันค่อยดับค่อยๆดับค่อยๆดับ ปากก็เริ่มพูดไม่ได้อ้าปากไม่ได้ละนะคะอ้าปากไม่ได้นะคะเหมือนกับอัมพาตไปครึ่งซีกอะแต่ว่ามันเป็นอัมพฤกษ์เฉียบพลันหมอบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์เฉียบพลันนะคะมันก็ยังโชคดีที่ว่าเรากินยาสลายลิ่มเลือดเลี้ยงไว้นะคะมันคืนตัวมาเองได้ภายในประมาณ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงแล้วได้ยาสลายลิ่มเลือดแบบฉีดเข้าพุงอะไรเงี้ย นะคะก็คือดีมันโชคจังหวะโชคดีอ่ะคือพี่มิ้นมีหมอประจำอยู่ที่กรุงเทพนะคะโรงพยาบาลอยู่ที่กรุงเทพเป็นหมอเป็นอาจารย์หมอนะอาจารย์หมอศัลยแพทย์หัวใจนะคะ เนี่ยตรงนี้ท่านเคยประจำอยู่วชิระแล้วก็กรุงเทพแล้วก็จากนั้นก็ย้ายมาโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วท่านมาเปิดคลินิกพี่มิ้นรักษากับท่านโดยคลินิกคือรอดมาได้ทุกครั้งเพราะว่าป่วยตรงจังหวะที่คุณหมอคะ อาการอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็คุณหมอบอกเอามาฉีดยาสลายลิ่มเลือดอะไรเงี้ยนะคะก็คือเปิดคลินิกแล้วก็แบบนะจิ้มพุงเข้าไปเพราะว่าเราไม่มีประวัตินะคะเราไม่มีประวัติที่โรงพยาบาลแถวบ้านเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็แต่ว่าคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอาการนั้นไปนะคะแล้วก็นะมันแบบบางทีแบบควานหาโรคกันเจอหมอประจำเจอหมออะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ยังไม่รู้ประวัติเราอะไรเงี้ยนะคะแต่ดีที่แบบว่าพอไปทันแล้วมันได้รับยาทันอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยกู้สถานการณ์ได้ทันนะคะอย่างของพี่สาวพี่มิ้นอย่างเงี้ยก็เป็นเกือบจะไตวายนะคะกรวยไตอักเสบนะคะเพราะว่ายาได้รับยาฆ่าเชื้อมากเกินไปจากการเป็นกรดไหลย้อนอะไรเงี้ย โอ้หลายอย่างเลยอันนี้กำลังจะเล่าว่าถ้ามันเป็นป่วยชนิดที่แบบว่าค่อยๆ ไปเรื่อยๆค่อยๆช้าลงค่อยๆไม่รับรู้อะไรเงี้ยโอเคนะโอเคนะคะแต่ครั้งล่าสุดที่พี่มิ้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวอะนะคะมันคือเรื่องของกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนคือลมมันแบบขึ้นไปหมดหายใจก็แทบจะไม่ออกแล้วนะคะหายใจแทบไม่ออกแล้วก็จะตดก็ไม่ตดจะเลอก็ไม่เลออะไรเงี้ยลมมันตีไปหมดเลยเราเลยนึกไปถึงแบบพระในสมัยพุทธกาลเลยที่ท่านมีความเครียดมากในการปฏิบัติที่ลมมันลม อะไรนะลมมันท่านเฉียดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรลมมันตีขึ้นแล้วตัดชีพจรอะไรเงี้ยเราเลยรู้เลยว่าเฮ้ยแบบหัวใจก็เต้นเร็วอะไรแบบต่างๆนานานะคะมันแบบโหมันเป็นอะไรที่ทรมานมากอธิบายความทรมานไม่ถูกเลยแต่ว่ามันทรมานมันอึดอัด คือเนี่ยนะคะเลยแต่ พอตอนนั้นเราก็อัดทุกอย่างนะกาวิสคอนนี่คือเขาเรียกว่าจิบจิบไปเลยคือช่วยเราไม่ได้อะนะคะแต่ว่า ขออภัยที่ออกชื่อนะคะแต่ว่าคือเราเป็นหนักไงนะคะแล้วก็แบบว่ามียาสมุนไพรที่ช่วยขับลมช่วยอะไรอะไรต่างๆนานานะคะก็กินไปแบบกินไปทุกๆอย่างนะคะแต่ว่ามันจะส่งผลน่ะช้ามากนะคะช้ามากเราได้รับทุกขเวทนามากๆเลยรู้เลยว่าถ้าเกิดตอนตายอ่ะถ้าได้รับทุกขเวทนา มันทำสติยากนะทำสติยากนะคะแล้วจากนั้นมานะมันเหมือนกับว่า คือทำบุญอะไรก็ตามแต่นะคะ ขอเรื่องเดียวเลย ขออย่าตายแบบทรมาน <laughs> ขออย่าตายแบบทรมานคือรู้เลยนะคะว่า การเขาเรียกว่าการทำบุญทำกุศลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราแสวงหาได้หรืออะไรทุกอย่างไม่ช่วยเราเลยนะคะตอนนั้นขึ้นอยู่กับสติและขึ้นอยู่กับบุญอย่างเดียวบุญว่าจะนำพาเราให้มีสติ ต่อทุกขเวทนาจนจิตไม่แตกซ่านไม่ฟุ้งซ่านไม่ไปอบายภูมิอะ ตรงนั้นอะเป็นเรื่องของบุญเลยนะคะบุญจะทำให้เราตายดีหรือไม่ดีบุญจะทำให้เราตายแบบทรมานหรือเปล่าหรือถ้าตายแบบทรมานมีสติหรือเปล่า ทุกอย่างทุกคนต้องไปสู่จุดๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะอะไรต่างๆนานาแต่คุณต้องไปสู่จุดๆนี้ให้ได้นะคะถ้าเกิดใครผ่านไอ้ตรงเนี้ยมาได้นะคะความฟุ้งซ่านในทางโลกโลกอาจจะน้อยลงเลยนะคะจะน้อยลง นะคะเพราะว่า มันเคยไปสัมผัสลิ้มลองมาแล้วไงนะคะว่าเอ้ยจริงๆด้วยนะคะพอสุดท้ายแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะไม่มีอะไรช่วยเราได้เลยนะคะณตอนนั้นทุกคนให้กำลังใจหรืออะไรได้แค่นั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสมาธิของเรามากๆตอนนั้นว่าจะโอเคกับเวทนาจะจัดการกับเวทนากายได้มากจนเวทนาใจมันเราแยกจากกันระหว่างเวทนากายกับเวทนาใจได้มากได้น้อยขนาดไหนเนาะดังนั้นก็ ฝึกเอาไว้อย่าลืมสตินะคะอย่าลืมสตินะคะคนมีธรรมะแล้วพร้อมตายนะพร้อมตายนะคะพร้อมตายดีจะได้ไม่ร่างกายมันจะได้ไม่ต้องมามีภาระดูแลร่างกายอะไรต่อไปนะคะแต่ว่าไม่ใช่เบื่อชีวิตนะคะแค่พร้อมตายแต่ไม่ได้เบื่อชีวิตถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ใช้มันเป็นอุปกรณ์สร้างธรรมะผลิตธรรมะผลิตบุญบารมีต่อไปเราจะได้มีกำไรเยอะๆบนสวรรค์ไปเกิดบนสวรรค์เราจะได้โอเคหน่อยนะคะมีเหตุปัจจัยจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานข้างบนถ้าปฏิบัติธรรมข้างล่างมาดีแล้วนะคะจึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะก็เชิญชวนบูชาร่วมบุญกับเสด็จพ่อเพชรได้นะคะเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วบูชาได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ